เมื่อหักยามเฮาเลยนาเขียวงามอุ้มทุ่ม ป่าบต้นไผ่สาลีเขียวตาโนนภู ถึงแค่รินอักเซนฮักแพงของป่าชาลาวผู้อาหารยามมีสาวสวยงามเหลือเกินเสิร์ชได้เสิร์ช อายทหารพลังงานทั่วลา เสิร์ชมาแวน้องสาวเสียงควง อายมาเบิ่งรู้จักว่า เมื่อหักยามเฮาเลยนาเขียวงามอุ้มทุ่ม ป่าบต้นไผ่สาลีเขียวตาโนนภู ให้กันเยอะผู้สาวบ้านเฮาจะมันเก่งแท้นะ เฮ็ดงานก่อใจก็รับเรียนขอเก่งนะสาวเสียงควงจิตใจว่าใส เริ่มเรียนรวมรวมเล่นแรง อยู่กองลมแปลงลมพัดที่บอนหน้าอ่อนซอนแม่สาวคงลอยเห็นว่าหอยซ้อมเมลีแตกหัวพึกแดดเลสานเพื่อต้านทางให้เจอหากันเมริกา โอ้ สาวเสียงควงสาวบ้านเฮา สมชื่อเป็นหนุ่มหญิงลาวลาอาหารสมเป็นลูกรักของประชาชน เมืองนกแอ่นบินเกิดอยู่เมืองลาวนาฮักแท้แม่สาวเสียงควงหน้าสวยตาดำดำพ่อคงที่บาย ป่าแต่เพื่อนแย้มแก้มใส คนก้าวไป ตาคำถามคนคนประเทศชาติ สบายดีทุกคน มื้อนี้น้ำใส ที่เว้าเรื่องคนติดเกมให้ฟังที่มันเป็นแล้วใดท่านผู้ชมมาฟังเบิ่งเด้อว่าสิเป็นแล้วใดเด้อ เด็กน้อยผู้ใดเล่นเกมได้นะที่ที่เป็นคนติดเกม เวลาไปโรงเรียนน่ะครูบอก สองบวกหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นจังไรคิดว่าออกเลย อืมเพียงสั้นแหละ ไม่สนใจอย่างเลย นอกจากเกมนะ จะมีอารมณ์ຮຸນແຮງ ໃຈຮ້າຍ โมโห โมโห ເດັກນ້ອຍຫຼິ້ນເກມຕິດຕໍ່ກັນສອງສາມມື້ພຸ້ນນ່ະ ບາງຄົນບໍ່ກິນເຂົ້າ ບໍ່ຫຼັບບໍ່ນອນ ຫຼິ້ນເກມມາແຫຼະ ທີ່ເປັນຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະ ບໍ່ດື່ມນ້ຳເຮັດໃຫ້ຂາດນ້ຳຮຸນແຮງເລີຍ ບາງຄົນເສຍຊີວິດມັນຕາຍຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະ ບໍ່ກິນບໍ່ນອນບໍ່ດື່ມນ້ຳຫັ້ນນະ ສະໝອງເຮົານີ້ຈະມີເກມຢ່າງດຽວ ບໍ່ມີອັນອື່ນ ຂາດສະຕິ ຄຽດແຮງຕີຮອດພໍ່ຮອດແມ່ ບໍ່ດີເດ້ຈັ່ງຊັ້ນນະ ຫຼິ້ນໄດ້ເກມຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າຫຼິ້ນນ້ອຍ ບໍ່ແມ່ນວ່າຫຼິ້ນສອງສາມມື້ພຸ້ນນະ ຈັ່ງເຊົາເດ້ ຮອດຮ້ອຍປີພຸ້ນນະຈັ່ງເຊົາ ຜູ້ໃດຕິດເກມຫຼາຍນະ ແນະນຳກິດຈະກຳເຮັດແດ່ເດີ້ ເຊັ່ນວ່າ ອອກກຳລັງກາຍ ເຕະບານ ຕີບານນຳໝູ່ ສິ່ງສຳຄັນຕ້ອງເປັນຄົນດີ ຟັງຄວາມພໍ່ແມ່ ຜູ້ປົກຄອງກໍຢ່າລືມ ແບ່ງເວລາໃຫ້ລູກຫຼານຕົວເອງແດ່ເດີ້ ເອົາໃຈໃສ່ລູກຫຼານເດີ້ ເບິ່ງລູກຫຼານຕົວເອງດີໆ ຫຼິ້ນນຳນ້ຳໃສແດ່ ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິເບິ່ງແຕ່ເກມນະ ໃຫ້ຮັກສາສຸຂະພາບຕົວເອງດີໆເດີ້ ບອກເດັກນ້ອຍແດ່ເດີ້ ມື້ນີ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນ ມື້ໜ້າຈັ່ງພົບກັນໃໝ່ ບາຍບາຍ ມົວມົວ I love you. ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ມື້ນີ້ນ້ຳໃສຈະມາເວົ້າເລື່ອງຄົນຄຳຮູ້ແລະຄົນຂີ້ດື້ເດີ້ ຈະເປັນແນວໃດໄປຟັງນຳກັນເລີຍ ເດັກນ້ອຍຜູ້ໃດຄຳຮູ້ຕ້ອງຕື່ນແຕ່ເຊົ້າເຮັດວຽກຊ່ວຍພໍ່ແມ່ ເຮົາເຮັດຫຍັງຊ່ວຍໄດ້ກໍເຮັດຊ່ວຍໄປ ຜູ້ໃດຍັງນ້ອຍ ຕ້ອງຟັງຄວາມພໍ່ແມ່ ເຮັດວຽກຊ່ວຍພໍ່ແມ່ ເຊັ່ນວ່າ ລ້າງຈານ ອະນາໄມ ກວາດເຮືອນ ຖູເຮືອນ ມ້ຽນຂອງຊ່ອຍພໍ່ແມ່ ເຊັດປະຕູ ປູກດອກໄມ້ ຫົດດອກໄມ້ ຊ່ອຍພໍ່ແມ່ເດີ້ ຟັງຄວາມພໍ່ແມ່ ຕັ້ງໃຈຮຽນໜັງສື ຕ້ອງຄຳຮູ້ ເວລາພໍ່ແມ່ບອກໄປອາບນ້ຳກໍອາບ ຄຳຮູ້ຈັ່ງຊີ້ເດີ້ ທຸກຄົນຕ້ອງຮູ້ຈັກແບ່ງເວລາເດີ້ ເຮົາຕ້ອງຮຽນໜັງສືກ່ອນ ເຮັດວຽກບ້ານກ່ອນ ແລ້ວຕ້ອງໄປຫຼິ້ນໄດ້ ຫຼິ້ນກັບໝູ່ເລີຍ ໝູ່ຂຽນໜັງສື ໂອເຄບໍ່ ເດັກນ້ອຍຄຳຮູ້ຕ້ອງກິນອາຫານໃຫ້ມັນຄົບຫ້າໝູ່ ກິນເສັ້ນ ກິນຜັກ ກິນປາ ຕ້ອງກິນນ້ຳໃຫ້ສະໝ່ຳສະເໝີ ກິນນົມ ກິນນ້ຳ ແມ່ຍິນນົມໃຫ້ລະ ແມ່ຍິນນົມໃສ່ແກ້ວນະ ລະສົດກິນ ສີເລີຍ ເຊະເຊະເຊະ ເອົາເປີດກະປ໋ອງ ເຊະເຊະເຊະ ก่อนจะนอนต้องไปอาบน้ำซะก่อนอย่าลืมสีแก้วในเด้อท่านผู้ชมเวลาตื่นมาต้องสีแก้วพร้อมตื้อสีแก้วขึ้นสิงเลย โอเคบอท่านผู้ชมสิ่งสำคัญผู้ใดอย่างน้อยต้องฟังความพ่อแม่เด้อบ่ต้องให้มื้อนี้เป็นมื้อดีของน้ำใสเป็นวันคล้ายวันเกิดแม่น้ำใสขออวยพรให้แม่ให้มีสุขภาพแข็งแรงดังปรารถนาทุกอย่างเลยแม่เด้อทุกจังไหนกยาท่านผู้ชมขอให้ทุกคนต้องรักษาสุขภาพดีๆเด้อมื้อนี้พอสำนี้ก่อนมื้อหน้าจะพบกันใหม่มั่วบ๊ายบาย
So when you stop paying so much attention, and when you
อ้าวทุกคนเจ้าที่ไปไสคือไปกระเป๋าแม่ยายแท้คอยชีวิยามพี่น้องคอยสู้เสมอและสิแบเสียงขวางน้ำเรื่องนี้เขาเจ้าว่าให้เดินทางไปตั้งแผงเจ้าพยานะโควิดอ้าวคอยคิดฮอดพี่น้องคอยจะให้คอยให้ตรงไหนทำให้ครอบครัวของเจ้าให้กักตัวอยู่เฮือนสากอนเพราะว่าในหนักนี้เป็นแล้วเนี่ยโควิดระบาดขอบใจเจ้าหลายๆเด้อที่เตือนสติคอยถ้าบอสันคอยจะนำเอาพยาธิไปแปะให้คนที่คอยฮักที่สุดขอบใจหลายๆผ้าปิดปากกับบ่ใส่เอาผ้าปิดปากนี่มันใส่เพื่อป้องกันพยาธิโควิดโอเคเข้าใจหลายๆได้ต้องใส่เตือนสติน้ำคุณน้ำคุณจิกลับบ้านก่อนพอออกอยู่ทางไปใส่อีกแล้ว บ๊ายบาย
คิดฮอดเด้ซำเหนือ อยากจะเมือบ้านเฮา งำฮอดอเฒ่าเอ็มเฒ่า
สบายดีทุกคนมื้อนี้น้ำฉอยจะมาเว้าเรื่องคนบ่อาบน้ำให้ฟังจะเป็นนได้บ่สระผมบ่สีแขวบ่ล้างหน้าบ่คอดขี้หูบ่ตัดเล็บตีนบ่ตัดเล็บมือบ่อาบน้ำให้มันสบายต้องเป็นจังซี่แหละน้ำใสเอาให้เบิ่งว่าสิเป็นจังไดถ้าผู้ใดบ่สีแขวดำหมดเลยเป็นแค่แมงไปห้องหมอหมอซักยาแค่นี้เลยเห็นบ่ถ้าผู้ใดบ่สีแขวแล้วเป็นจังซั่นเป็นขึ้นใส่เว้าเลยน้ำใสที่สีแขวทุกมือเลยน้ำใสสีแขวให้มันสะอาดได้เบิ่งนี่ สีแค้วมันจะขาว ถ้าว่าผู้ใดบ่สีแค้วหันน่ะ แค้วจะดำบ่มีบ่มีอันยำเลยแค้วเฮียนหมด ปากก็เหม็นบ่มีผู้ใดอยู่นำได้ไปห้องหมอ หมอสักยาเลย สักยาแค่ แล้วชิโลกแค้วผู้ใดสับผมนะ ที่เป็นคันหัวตัวดิกๆมาหัวนี่เลย ผู้ใดบ่ตัดเล็บมือมีพยาธิอยู่ในเล็บมือดำดอันดำๆนี่ น้ำใสยังตัดแล้วเลยดิ เรื่องนี้ ทางนี้ยังตัดแล้ว จงไอ้สีดำหยอกมูกันแล้วเราคูดหน้ากันคูดคูดเป็นหน้าเลย คูดคูดคูดคือไล่ตัวเสือนี่เลยปริญญาคือไล่ตัวเสือคือไล่ตัวแมวใส่ตัดอีกเนี่ยตานี้สีดำตานี้แล้วนี่พรมสีดำ ชิโคโรนาขึ้นมาแล้ว ถ้าผู้ใดบตัดอะนะแม่จินแม่พญาจะดูเล็บมือ เล็บมือ เวลาตัวคนจับเข้า กินลงไปในท้องบ่ล้างมือแน่บ่ตัดเล็บมือแน่ มันโคโรนาลงหลายๆเลยคันบ่ล้างมือคันบ่ตัดเล็บมือเนี่ยนะ แม่พญาลงหลายๆจะให้มันเจ็บท้องขี้เหียไปบ่ทันเลยไหนขี้เหีย ขี้เหียจะส่งเลย ขี้เหียจะสลิบ จังไหนกันจ้าท่านผู้ชม ต้องรักษาสุขภาพตัวเองดีๆเด้อวันนี้พอทำนี้ก่อนเมื่อยเด้อโอเคบบ๊ายบายท่านผู้ชม มั่วมั่วมั่ว สบายดีทุกคนมื้อนี้น้ำใสจะมาเว้าเรื่องเด็กน้อยเบิ่งโทรศัพท์หลายว่าสิเป็นจังไดเด้อเด็กน้อยเด็กน้อยเบิ่งโทรศัพท์หลายหลายผู้นั้นตาบอดหรือตาแดงตาโบเจ็บตาไปโรงหมอ บ่ฟังความพ่อแม่น่ะมีแต่เบิ่งโทรศัพท์หลายน่ะ ที่เป็นอย่างสั้นเลยเบิ่งบ่เห็นพ่อบ่เห็นแม่ใส่เอ้ยบ่เห็นผู้ใดเลยเด็กน้อยน่ะผู้ใดบ่ฟังความพ่อแม่จะเป็นขึ้นมาใส่เว้าเลย จะเป็นตาโบ ชี้เลยโทกกับปันนี่สองอันเลย สักจ่าพอก็สักจ่าตานี่ก็ เขาเจ้าจกตาท่านหมอซักยาให้มันเต็มที่เลยนะ ท่านท่านหมอซักยาแล้วตาใหญ่ขึ้นตาโบใหญ่ขึ้น แล้วท่านหมอเอา เอาไม้มาชุกชุกชุกแล้วก็เอาเกนตาออกสองตัวเลยไม่เห็นพ่อเห็นแม่เลย ถ้าผู้ใดเบิ่งโทรศัพท์หลายต้องเจ็บหัวปาดหัวออกเลยถ้าผู้ใดเบิ่งโทรศัพท์หลายเจ็บหัวฮ้อนแฮงฮ้อนถ้าผู้ใดบ่ฟังความน่ะจังสิปาดหูออกแงบ่มีหูฟังเลย ได้อยู่จังสิฟังความน่ะจังสิปาดหูออกแงบ่มีหูฟังเลย ได้อยู่จังสิสะนั้นให้เด็กน้อยทุกคนตั้งใจเรียนให้มันคำพูดอย่าลืมเบิ่งแงพ่อแม่แน่เวลาพ่อแม่เว้าอีหยังก็ไป ไปกินข้าวเด้อหลักไปเฮ็ดทำความสะอาดใส่พ่อแม่อย่างดีอ๋อจุยบายบาย สวัสดีทุกคน มื้อนี้จะมาเล่าเรื่องเนื้อโลกให้ฟัง ทุกคนว่าเนื้อโลกฮ้อนมันสิเป็นจังไดเวลาโลกใจหายน่ะ มันสิฮ้อนฮ้อน เวลาโลกฮ้อนมันสั่นมันตีตีตีจังสิสั่นเขาเอิ้นว่าแผ่นดินไหวเฮ็ดให้น้ำท่วมบ่มีบ่อนอนนอนบ่มีอันกินบ่มีข้าวกินบ่มีอิหยังกินเลยบ่มีเงินอยู่ไปตามทางมันก็เป็นสิดินแตกสั่นสั่นสั่นแตกเลย น้ำแข็งน้ำแข็งเปื่อยก็เปื่อยแล้วมันเป็นน้ำไหลมาเฮือนเฮาเด้น้ำท่วมไปหมดเลย น้ำที่ไหลมาเฮือนเฮานี่เฮาต้องฮักโลกแพงโลก เวลาเวลาโลกฮ้อนน้อยหนึ่งกะแพงโลกโลกเจ็บเด้อย่าลืมปลูกต้นไม้เด้อทุกคน พวกเฮาจะตัดไม้ทำลายป่าหลายเด้อเพราะว่า มันจะเป็นแผ่นดินไหวน้ำที่ก็ท่วมโลกเฮาถ้าว่าเฮาฮักโลกแล้วเฮาปลูกต้นไม้หลายๆเด้อให้โลกเฮาเป็นสีเขียว และฮักแพงเนื้อโลกอ๋ออย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองเด้อบ๊ายบาย